สวัสดีครับ ผมบิ๊กแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Thread Gauge แบบพิเศษนะครับ ที่ทางบริษัทเรามีจำหน่าย เชิญตามชมได้เลยครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาลองดู plug gauge ที่ Material พิเศษขึ้นมานะครับ นั่นก็คือจะเป็น plug gauge คาร์ไบด์แล้วก็ plug gauge เซรามิกนะครับจะเป็น plug gauge แบบ steel ธรรมดานะครับ เหล็ก เอส เค เอส สาม เวลาเราสั่ง plug gauge ปกติมันจะมา Material อันนี้นะครับ ทีนี้ผู้ชมลองดู plug gauge คาร์ไบด์สีเนี่ยมันเข้มขึ้นมานิดนึง นะครับ แล้วเราก็จะมี plug gauge แบบเซรามิก นะครับ ซึ่งเป็นสีขาวครับเซรามิกเป็นเซรามิกเซอร์โคเนียนะครับ ถามว่า Material สาม อย่างนี้ครับ มันแตกต่างกันยังไง เรามาลองดูตารางเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างวัสดุ steel เซรามิก แล้วก็ทังสเตนคาร์ไบด์นะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ wear resistance นะครับ ก็คือการสึกหรอนะครับทังสเตนคาร์ไบด์เนี่ยครับจะสึกช้ากว่า ก็คือจะมี wear resistance ที่ค่อนข้าง high ตามมาด้วยเซรามิก แล้วตัวที่สึกเร็วที่สุดก็คือจะเป็น alloy steel หรือว่า steel ธรรมดา เรื่องที่สองนะครับก็คือเกี่ยวกับการขึ้นสนิมนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวเซรามิกเนี่ยครับมีโอกาสน้อยที่สุดที่เป็นสนิม ตามด้วยคาร์ไบด์แล้วก็ตามด้วย steel นะครับแล้วเรามาดูปัจจัยที่ สาม ก็คือตัว effect of temperature นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัว tungsten carbide เนี่ยครับจะอยู่ในเกณฑ์ที่ low โดยปกติเนี่ยครับเหล็กธรรมดาเนี่ยครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ อุณหภูมิ ซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เหล็กขยายตัวหรือหดตัวนะครับ ถ้าดูในเคสของ tungsten carbide เนี่ยครับเอฟเฟกอันนี้จะค่อนข้างต่ำแล้วตามมาด้วยของเซรามิก เสร็จแล้วก็ steel จะมีผลมากที่สุด ลองมาดูลงราคานะครับ จะเห็นได้ว่าตัวแพงที่สุดก็คือทังสเตนคาร์ไบด์นะครับ ตามด้วยเซรามิก แต่ว่าตัว steel เนี่ยครับจะถูกสุด นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมทุกคนเนี่ยนิยมใช้ steel แต่ก็ไม่จำเป็นอยู่ตลอดเวลาที่เวลาเราเลือกซื้อของใช้ในโรงงานเนี่ยครับ เราจะต้องเลือกเกรดที่ถูกที่สุด นะครับ เพราะว่าในโรงงานสิ่งที่เรามองก็คือว่า tool life นะครับ หรือ cost per unit หมายความว่า เกรดอันนี้สามารถใช้งานได้กี่ครั้งเทียบกับราคาของมัน สมมุติผมไปซื้อเกรดนะครับ เอ็ม หก ราคาประมาณ พันแปดร้อย สองพัน นะครับ เป็น steel ธรรมดา แต่ไขชิ้นงานได้ สองหมื่น รอบครับ ผมก็ต้องทิ้ง แต่ว่าผมไปซื้อเกรดที่เป็นคาร์ไบด์ราคาประมาณ สี่ห้าพัน ต่อตัว แต่ว่าไขชิ้นงานได้แสนกว่าครั้ง ก็คือคุ้มทุน นะครับ มันใช้งานได้ยาวกว่า โดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่ มาลองดูตารางนี้กันนะครับ ข้อมูลพวกนี้ครับเป็นข้อมูลที่ Eisen เขาทำวิจัยขึ้นมานะครับ เพื่อทดสอบว่าวัสดุอันไหนเนี่ยครับเหมาะกับชิ้นงานแบบไหน กราฟอันแรกนะครับจะเป็นการทดสอบสำหรับชิ้นงานที่เป็นเหล็ก เอส สี่สิบห้า ซี ระหว่าง test plug gauge ที่เป็น steel เซรามิกและคาร์ไบด์นะครับ แกน x เนี่ยครับจะเป็น frequency of measurement ก็คือว่าจำนวนครั้งที่หมุนนะครับ แกน y เนี่ยครับจะเป็นค่าความสึกหรอ ค่าอันทุกอย่างเนี่ยครับเริ่มต้นที่ แปด สำหรับ steel เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าในการหมุนครั้งที่ สองร้อยเนี่ยครับตกมาที่ เจ็ด แล้ว หมุนครั้งที่ สี่ร้อย ตกมาที่ หก ไมครอนนะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆจนถึงกระทั่งศูนย์ ศูนย์นี่หมายความว่าใช้งานไม่ได้แล้ว steel เนี่ยครับหมุนไป หนึ่งพันสี่ร้อย รอบเนี่ยครับคือถึง wear limit ของมันก็คือว่าต้องทิ้ง แต่ว่าสำหรับคาร์ไบด์นะครับหมุนได้ แปดพันสองร้อย รอบ คือมากกว่า steel เนี่ยครับถึงประมาณเกือบ เจ็ด เท่า แล้วเรามาดูของเซรามิกก็คือได้มากกว่า steel นะครับ ก็คือ หกพันสองร้อย รอบสำหรับวัสดุ เอส สี่สิบห้า ซี เนี่ยครับ plug gauge ที่เป็นคาร์ไบด์เนี่ยครับเหมาะสมที่สุดนะครับรองลงมาคือเซรามิกแล้วก็ steel นะครับ แต่เรามาลองดูเคสที่มันเป็นของ High Silicon Aluminum ซึ่งจะเป็น part ที่อยู่ในในเครื่องยนต์นะครับจะสังเกตได้ว่าของเซรามิกเนี่ยครับหมุนได้เยอะกว่าคาร์ไบด์นะครับก็คือว่า หกพันสี่ร้อย รอบ โดยที่คาร์ไบด์อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย รอบ แล้วก็ steel อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ อีกกราฟหนึ่งก็คือชิ้นงานที่เป็นอลูมินาเซรามิกนะเกรดที่ดีของมันก็คือเป็น material ที่เป็นเซรามิกสำหรับชิ้นงานนี้เซรามิกจะหมุนได้ สี่พัน รอบ คาร์ไบด์จะหมุนได้ สองพันสองร้อย รอบ แต่ว่า steel หมุนได้แค่ สี่ร้อย รอบ สิ่งที่ผมพยายามจะพูดก็คือถูกที่สุดไม่ได้แปลว่าดีที่สุด plug gauge ที่เป็น steel ที่ราคาถูกเนี่ยมี tool life ที่ต่ำนะครับเทียบกับวัสดุที่เป็นคาร์ไบด์หรือเซรามิก ซึ่งในระยะยาวเนี่ยลูกค้าอาจจะคุ้มทุนมากกว่า เรามาลองดูเกจพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัว One Way Thread Gauge ครับของยี่ห้อ Eisen One Way เนี่ยครับความหมายก็คือว่ามันมีหัวเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Go No Go ในด้ามเดียว ปกติแล้วเนี่ยครับเวลาเรามีการตรวจชิ้นงานเนี่ยครับเราจะใช้ Go No Go แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวอย่างชิ้นงานนะครับ โดยปกติเนี่ยครับเวลาเราตรวจชิ้นงานเราจะเอาฝั่ง Go เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมีการตรวจฝั่ง No Go ด้วยนะครับ โอเค ไม่เข้า แสดงว่าชิ้นงานนี้ผ่านนะครับ แต่ว่าตัวพิเศษตัวนี้นะครับ ที่ผมอธิบายไปก็คือเป็น Go No Go ด้านในด้านเดียวกันนะครับ อันนี้คือฝั่งรูที่เป็น pass นะครับ จะเห็นอยู่พอหมุนเข้าไปนะครับ
หมุนเข้าไปนะครับ จะมี ratchet ตรงนี้ นะครับ แล้วมันจะเข้าไปต่อไม่ได้ นะครับ อันนี้คือหมายความว่ารูอันเนี้ย ผ่าน นะครับ เราลองมาลองดูรูที่ไม่ผ่านกันนะครับ รูที่ fail นะครับ เขียนว่า fail มันจะเข้าไปสุดเกลียวนะครับ สุดตรงนี้เลย นะครับ แปลว่ารูอันเนี้ย ใหญ่เกินไปนะครับ ก็เลย fail เหตุผลที่ผู้ผลิตทำอันนี้มาก็เพื่อเพื่อประหยัดเวลาในการวัดเนี่ยนะครับ แทนที่เราจะต้องแบบ มีการ กลับหัวเนาะ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เพื่อการวัดนะครับ เราใช้แค่อันนี้อันเดียว นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้ผลิตผลิตอันนี้อันนี้มาเนี่ยครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัว ratchet เนี่ยครับ ที่ฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าในการขันชิ้นงานเนี่ยครับ มีบางคนที่พยายามไปฝืนเกลียว ถึงแม้หมุนไม่เข้าก็พยายามยัดเข้าไปนี่แหละครับ ก็คือพอ พยายามยัดเข้าไปเนี่ย บางทีเกลียวชิ้นงานก็เสีย นะครับ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยครับ เรามีการควบคุมแรง torque อยู่ นะครับ ซึ่งถ้าหมุนเข้าไปสุดเนี่ยครับ แล้วมันไปต่อไม่ได้ ก็คือว่ามันจะมี ratchet นะครับ อย่างนี้ ก็คือผู้ใช้งานก็จะรู้ว่าอันนี้แหละ เราต้องหยุดละ เราไม่ควรที่จะฝืน หมุนมันเข้าไปอีกนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ใกล้เคียงกับตัว taper gauge ธรรมดานะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวก ตัวนี้นะครับคือ Thread Position Gauge นะครับ ตรงเกจตรงนี้นะครับจะเป็นตัว จี พี นะครับ ก็คือฝั่ง Go นะครับ เราจะทำเป็น จี ไอ เอส หรือเป็น ไอ เอส โอ ก็ได้นะครับ ฝั่งด้านนี้เนี่ยครับจะเป็นตัว Pin Gauge นะครับ เรามาดูตัวอย่างชัดๆนะครับ รูปแรกกับรูปที่สองคือเป็นการวัด ตำแหน่งของเกลียวนะครับ โดยใช้ Thread Position Gauge นะครับ อันแรกก็คือใช้ ซี เอ็ม เอ็ม นะครับ เป็นการแตะ ตรงตัวพินนะครับ อันที่สองคือใช้ Height Gauge นะครับ เพื่อดู location นะครับ ตัวอย่างที่สามก็คือการวัด center to center นะครับ ก็คือถ้าเรามีเกลียว อยู่สองอัน แล้วเราใช้ Thread Position Gauge ขันเข้าไปแล้วเอาเวอร์เนียวัดเนี่ยครับ สามารถได้ตำแหน่งระหว่างรูเกลียวสองอัน นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของ Eisen นะครับ ก็คือเป็น Thread Depth Gauge นะครับ จุดประสงค์ของเกจตัวนี้ก็คือวัดขนาดของเกลียว เอ็ม หกคูณหนึ่ง หก เอช นะครับ แล้วก็วัดความลึกของเกลียวนั้นไปพร้อมๆกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีตัว mark ดำๆตรงนี้อยู่นะครับ พอมันถึงสุดเกลียวของมันเนี่ยครับ มันก็จะหยุด นะครับ เพราะทางเราก็จะเห็นความลึกของเกลียวนี้ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เหตุผลที่ทำเกจตรงนี้ออกมานะครับ ก็เพราะว่าเรามี request หลาย request ที่บอกว่าอยากที่จะ ตรวจสอบเกลียวไปด้วย แล้วก็วัดความลึกของเกลียวไปด้วยนะครับ ทางผู้ผลิตเขาก็เลยทำตัวนี้ออกมานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าทางผู้ชมสนใจที่จะขอดูตัว demo หรือต้องการปรึกษาเรื่องเกจ นะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาทางผมได้นะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ